บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ แปดสิบแปด นะครับ ดำเนินรายการโดยผมวริศ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ เราเริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยคำถามคำถามหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังและคุณวริศทราบไหมครับว่า เมื่อพูดถึงการลงทุนจากต่างชาติแล้ว ประเทศไหนมาลงทุนในเมืองไทยของเรามากที่สุดครับ
คำถามนี้น่าสนใจมากๆนะครับคุณสุภชัยหลายคนอาจจะคิดว่านักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของบ้านเรา น่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าจีน ซึ่งเป็นชาติที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่โตที่สุดอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับที่สองของโลกในปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ข้อมูลอัปเดตล่าสุดของกระทรวงพาณิชย์ของไทยชี้ว่า ทุนญี่ปุ่นเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมาต่อเนื่องยาวนานเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว โดยเฉพาะการลงทุนทางตรงหรือ เอฟ ดี ไอ ในไทยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากญี่ปุ่น และที่ผ่านมานักลงทุนญี่ปุ่นก็นำเงินเข้ามาอย่างประเทศไทยแล้ว คิดเป็นมูลค่ามากกว่า สี่ ล้านล้านบาททีเดียวครับ
ใช่ครับคุณวริศ แต่ว่าทุกวันนี้การลงทุนของญี่ปุ่นก็เผชิญกับความท้าทาย ทั้งเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่อย่างรถยนต์ไฟฟ้า ที่ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นยังปรับตัวล่าช้ามาก นอกจากนี้บริษัทญี่ปุ่นหลายรายก็ได้ย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทย เช่น Panasonic ที่ปิดโรงงานและศูนย์วิจัยในประเทศไทยไปตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยไปตั้งที่เวียดนามแทน จนหลายคนกังวลว่าญี่ปุ่นอาจจะทิ้งประเทศไทยแล้ว เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ผมได้ไปร่วมงานครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ขององค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น หรือ เจโทร และได้พูดคุยกับทั้งนักลงทุนของญี่ปุ่น และรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของไทย ซึ่งทั้งสองฝ่ายยืนยันนะครับว่า ญี่ปุ่นยังมั่นใจในประเทศไทย และจะลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้ผมกับคุณสุภชัย จะชวนพูดคุยกันเรื่องการลงทุนของญี่ปุ่นในประเทศไทยว่ากำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายอะไรบ้าง มีอุตสาหกรรมอะไรที่สามารถจะร่วมมือกันได้ต่อไป และมองไปยังอนาคตว่าธุรกิจญี่ปุ่นในไทยจะก้าวไปในทิศทางใดนะครับ
ครับคุณวริศ ญี่ปุ่นเริ่มค้าขายกับต่างประเทศอย่างจริงจังเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามโลก โดยมีการก่อตั้งองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศ หรือเจโทรกรุงเทพ เมื่อเดือนตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในปีนี้ และนับเป็นสำนักงานที่เก่าแก่มากที่สุดเป็นอันดับสอง ในบรรดาสำนักงานเครือข่ายต่างประเทศ โดยในช่วงแรกๆนั้นสินค้าที่ญี่ปุ่นส่งออกมายังประเทศไทยก็คือสิ่งทอ ที่คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกเลยทีเดียว แต่ว่าหลังจากญี่ปุ่นถูกกดดันให้เข้าร่วมในข้อตกลง Plaza Accord เมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ทำให้ภาคการผลิตในประเทศญี่ปุ่นสูญเสียความสามารถในการแข่งขันอย่างมาก บรรดาบริษัทญี่ปุ่นจึงได้ย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทย นับตั้งแต่นั้นมาครับ
ครับอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นที่มาลงหลักปักฐานในประเทศไทย ที่โดดเด่นเป็นสง่ามาตลอดหลายสิบปีก็คือ อุตสาหกรรมรถยนต์ที่เกือบทุกยี่ห้อดังๆ ที่ยึดครองถนนบ้านเราอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า ฮอนด้า นิสสัน อิซูซุ มิตซูบิชิ ล้วนแล้วแต่มีฐานการผลิตในประเทศไทยทั้งสิ้นนะครับ ภาคอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นมาลงทุนในประเทศไทยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย โดยก่อนหน้านี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธุรกิจญี่ปุ่นที่เลือกมาลงทุนในไทยมากที่สุดนั้นก็คือ อุตสาหกรรมด้านการผลิตโลหะและก็เครื่องจักรครับ แต่ว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเราสามารถดึงดูดนักธุรกิจญี่ปุ่นในภาคอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ให้มาลงทุนในบ้านเราได้มากที่สุด ตามมาด้วยอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์และก็ปิโตรเคมี โดยในปัจจุบันนั้นมีบริษัทญี่ปุ่นมาตั้งสาขาหรือโรงงานในประเทศไทยเกือบ หกพัน แห่งเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับคุณวริศ ญี่ปุ่นยังมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆของไทยมากมาย โดยผ่านความร่วมมือเพื่อการพัฒนา หรือ โอ ดี เอ ที่ย่อมาจาก Official Development Assistance ซึ่งมีทั้งความช่วยเหลือแบบเงินให้เปล่าและเงินกู้พิเศษ ที่มีดอกเบี้ยต่ำและมีระยะเวลาใช้คืนที่ยาวนานกว่าปกติ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบัง ระบบผลิตน้ำของการประปานครหลวง สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สิบสี่ แห่งจากทั้งหมด ยี่สิบ แห่ง สะพานข้ามแม่น้ำโขง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สายสีม่วง สายสีแดง โครงการเหล่านี้ล้วนแต่ได้รับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นครับ
ครับคุณสุภชัยอาจจะกล่าวได้เลยว่าการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจประเทศไทยในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ธุรกิจและก็นักลงทุนจากญี่ปุ่นมีส่วนร่วมและก็มีส่วนช่วยเหลืออย่างมาก แต่ว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปรัฐบาลไทยก็ต้องการปรับเปลี่ยนแนวโน้มการลงทุนไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ที่เรียกว่า New S Curve นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ อุตสาหกรรมการบิน และก็โลจิสติกส์ อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ อุตสาหกรรมดิจิทัล และก็การแพทย์ครบวงจร ซึ่งรัฐบาลไทยก็คาดหวังว่านักลงทุนญี่ปุ่นจะมีส่วนช่วยผลักดันบรรดาอุตสาหกรรมใหม่เหล่านี้ในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ
ครับคุณวริศ ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณพิชัยนริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านได้พูดถึงอุตสาหกรรมเป้าหมายที่อยากให้นักลงทุนญี่ปุ่นมาลงทุนว่าดังนี้ครับ
อยากจะเห็นไทยเป็นศูนย์กลางของเรื่อง เซมิคอนดักเตอร์เรื่อง พี ซี บี ที่ผมเคยพูดมาตลอด คือตอนนี้เราเรามี พี ซี บี เข้ามาลงทุนแล้วแสนห้าหมื่นล้านนะครับปีที่แล้ว แล้วก็จะลงมาอีกเป็นหลายอีกหลายๆแสนล้าน และ พี ซี บี ที่ผลิตเนี่ยมันจะต่อยอดไปเป็นอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ เป็นเซมิคอนดักเตอร์อื่นๆ
พี ซี บี ที่คุณพิชัยพูดถึงก็คือแผงวงจรพิมพ์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้แล้วคุณพิชัยยังพูดถึงการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยด้วยครับ
เราอยากเห็นเราเป็น อี วี ของพวงมาลัยขวา ถ้าเกิดรถพวงมาลัยขวาถ้ามาประกอบเมืองไทย ใน อี วี ทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับเพราะเราจะสามารถส่งออกในประเทศพวงมาลัยขวาด้วยกันและใช้ในประเทศไทยได้ด้วย
ครับ นอกจากอุตสาหกรรมหนักแล้ว ญี่ปุ่นยังมีอาวุธลับก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์ ที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ์ตูน อนิเมะ เพลง การท่องเที่ยว ที่คนไทยชื่นชอบไปท่องเที่ยวอย่างประเทศญี่ปุ่นกันอย่างมาก รวมทั้งการสร้างเรื่องราว สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า อย่างเช่นโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือ โอท็อป ของไทยเรา หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่า จริงๆแล้วมีต้นแบบมาจากจังหวัดโออิตะของญี่ปุ่นนี่เองซึ่งประเทศไทยก็น่าจะมีความร่วมมือกับญี่ปุ่นในด้านนี้เพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับคุณวริศผมได้คุยกับคุณกลินสารสินประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านบอกถึงธุรกิจใหม่ๆที่ไทยน่าจะเรียนรู้จากญี่ปุ่นว่ามีอะไรบ้างครับ
อันแรกเรื่อง aging society นะครับ เพราะญี่ปุ่นนี้คนแก่อยู่แยะมากนะครับทำอย่างไรนี่เราสามารถไปเรียนรู้ได้ไหม ว่าเขาทำยังไงขณะเดียวกันก็เราอาจจะเอา ความรู้ดีๆมามาใช้เมืองไทย เพราะตอนนี้เมืองไทยนี่ก็เข้าเป็น aging society แล้วนะครับ เรื่องแรก เรื่องที่สองคือเรื่อง value chain ของการผลิตต่างๆเนี่ยเมืองไทยมีอยู่แยะมากนะครับของญี่ปุ่นเขามาตั้งเรียบร้อยโดยเฉพาะด้านด้านรถยนต์เนี่ยนะครับเราสามารถเอามา cross industry กับอย่างอื่นได้ไหมนะครับโดยเฉพาะมาทำเรื่องเครื่องมือแพทย์ต่างๆบริ high value ต่างๆนะครับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องความต้องการด้านอาหารนะ food security บ้านเราเนี่ยผลิตอาหารนี่ดีมากนะครับเราเป็นประเทศ เป็นประเทศเพาะปลูกด้วยนะครับ เราสามารถเอาความรู้ต่างๆพวกนี้นะแล้วก็เอาญี่ปุ่นมา joint venture ได้ไหมนะครับเพื่อผลิตพวก high value พวก functional food พวก future food พวก health and supplement ต่างๆพวกนี้
สำหรับธุรกิจอาหารนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายไทยกับฝ่ายญี่ปุ่นร่วมมือกันได้อย่างชัดเจน และก็ใกล้ชิดมากนะครับ เพราะในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้ คนไทยชอบกินอาหารญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยจากผลการสำรวจของ เจโทร พบว่าทุกวันนี้ในประเทศไทยเรา มีร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดเกือบ หกพัน ร้าน และมีอัตราการขยายตัวต่อปีมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นร้านซูชิโร่ ร้านซูชิสายพานที่ขยายสาขามาจากญี่ปุ่นมาอย่างประเทศไทยนะครับ โดยซูชิโร่สาขาแรกเปิดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แต่ระยะเวลาผ่านมาแค่ สาม ปีกว่าๆเท่านั้น ตอนนี้ซูชิโร่กำลังจะเปิดสาขาที่ ยี่สิบเจ็ด ในเมืองไทยแล้ว หรือพูดได้ว่าซูชิโร่เปิดสาขาใหม่มากถึงปีละ เก้า สาขาเลยทีเดียวครับ
ครับคุณวริศญี่ปุ่นเคยเป็นผู้บุกเบิกนวัตกรรมหลายๆอย่างและทุกวันนี้ทาง เจโทร ก็สนับสนุนการนำนวัตกรรมของญี่ปุ่นมาใช้ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดคาร์บอน หรือธุรกิจสตาร์ทอัพต่างๆ แม้แต่สำนักงานสำรวจอวกาศแห่งญี่ปุ่น หรือ จักซ่า ก็ยังมีสำนักงานย่อยในกรุงเทพ และในงานที่ผมได้ไปนั้น ก็มีสตาร์ทอัพรายหนึ่งที่ทำธุรกิจสำรวจดวงจันทร์ด้วยครับ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนั้น ญี่ปุ่นทุกวันนี้ก็ถูกมองว่าล่าช้าในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ จนถูกประเทศอย่างจีน เกาหลีใต้ แซงหน้าไปครับ ผมได้คุยเรื่องนี้กับคุณสิงห์ทอง ลาภพิเศษพันธ์ อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศญี่ปุ่น ท่านทูตเป็นคนที่รู้จักญี่ปุ่นเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าเคยเรียนหนังสือและทำงานในญี่ปุ่นนานกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ท่านให้ความคิดเห็นว่าดังนี้ครับ
ญี่ปุ่นเองก็ต้องปรับตัว อันนี้เรียนตรงๆนะฮะผมเองก็เคยบอกกับฝ่ายญี่ปุ่นก็มาตลอดว่า ญี่ปุ่นจะทำแบบญี่ปุ่นเดิมไม่ได้แล้วเพราะคุณตัดสินใจอะไรช้าคือ decision making ของญี่ปุ่นเนี่ยช้ามาก คือเขารอบคอบ ที่พอมันรอบคอบมากเดี๋ยวในยุคนี้เนี่ยทุกอย่างมันไว คือบางประเทศตัดสินใจเร็ว อาจจะถูกอาจจะผิด ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรเขาก็ไปหาเรื่องอื่นทำใหม่ แต่ถ้าถูกเนี่ยเขาจะไปไวมาก ในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยรอบคอบมากคิดแล้วคิดอีกประชุมแล้วประชุมอีก พอทำถูกอ่ะมันก็ไปถูกทางแต่บางทีมันกลายเป็นว่ามันไม่ทันการแล้วในยุคนี้ทุกอย่างมันไวหมด
ครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราชวนมาพูดคุยถึงสภาวะการลงทุนของนักธุรกิจญี่ปุ่นในประเทศไทย ซึ่งขณะนี้ทั้งไทยและญี่ปุ่นต่างก็เผชิญหน้าความท้าทายร่วมกันในหลายเรื่อง เช่นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เรื่องโลกร้อน รวมไปถึงเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะครับ ประเด็นเหล่านี้สามารถมองได้ทั้งสองด้านว่าเป็นทั้งวิกฤตและโอกาส ซึ่งสามารถจะชักนำและเชื่อมโยงไปสู่ความร่วมมือที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ระหว่างสองประเทศได้นะครับ
คุณผู้ฟังครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ และผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ โดยสามารถค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก